แก้ปัญหากลิ่นอับชื้นในรองเท้า แก้ปัญหารองเท้าไม่แห้ง แก้ปัญหารองเท้าเปียก ถ้ามีปัญหานี้อยู่ผมมีตัวช่วย Shoe Dryer ตัวช่วยลดความชื้นในรองเท้า ตัวนี้นะครับจะใช้ไฟ สิบ วัตต์ นี้ไม่ได้มีพัดลมในตัวนะครับ แต่ว่าการทำงานของมันเนี่ย ความร้อนมันจะออกมาผ่านรูนะครับ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะฮะ ก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะแค่เราเสียบปลั๊กนะครับ เมื่อเราเสียบปลั๊กไปแล้วนะครับ จะเห็นไฟสีฟ้านะครับ ซึ่งเป็นไฟรังสี ยู วี ที่จะช่วยฆ่าเชื้อโรคนะครับ
จากนั้นเราก็เอา Shoe Dryer ใส่เข้าไปในรองเท้า
ทั้งสองข้างนะครับ ความร้อนของมันนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นจนถึงสูงสุด ห้าสิบห้า องศานะครับ เอาไว้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ รองเท้ามันก็จะค่อยๆแห้งนะครับ คนไหนสนใจนะครับ ก็กดเข้าไปดูในตะกร้าได้เลยนะครับสำหรับไอ้เจ้า Shoe Dryer นะครับ